สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Athletes Unlimited ก็ได้นำโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่นุชในสนามมาให้ชมกันนะคะ พร้อมมีเสียงประกอบด้วยค่ะ ก็ไปฟังได้จากคลิปนี้นะคะ และเราขอนำบางโมเมนต์มาแปลด้วยค่ะ
I say yeah, it means my ball, okay? Yeah, I will do that's my ball.
อันนี้พี่นุชบอกว่าถ้าทำเสียงแบบนี้แปลว่าบอลของฉันนะ นั่นก็คือจังหวะนั้นพี่นุชจะเล่นนั่นเองค่ะ
I got your back, don't worry.
ส่วนอันนี้พี่นุชบอก Erin Fairs ว่า ฉันพร้อมช่วยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะ จากคลิปบรรยากาศในทีมดูดีสุดๆไปเลยนะคะ เป็นไปตามที่แมคเคจพูดเลยว่า พี่นุชมีความสุขในสนามตลอดเลย